Ranger XLT คันนี้ Absolute Black ไปดูกันแต่งอะไร เริ่มจากแต่งหล่อด้วยชุดแต่ง Wild ชุดแต่ง Wild คันนี้สเกิร์ตเป็นสีดำด้านมาพร้อม Y ที่ลงชายกันชนด้านล่างเป็นสีแดง เส้นสายลายเส้นของ Y สวยมากๆเลย กระจังหน้า FORD ดำตัดแดง สกูฝาหน้าทรงฟิตรูปแรดสีแดง งานนี้ต้องบอกเลยว่า FC สามารถเลือกได้ เดี๋ยวไปดูที่งานด้านข้างกันต่อเลยมา ด้านข้าง ชุดแต่ง Y เขาจะมาพร้อมคิ้วล้อและเอกลักษณ์ลายเส้นสำนักแบรนด์ Y แบบนี้ คันนี้ได้จัดทรงลงล้อแม็กเป็นแวมไพร์ออฟเซต-44 มาพร้อมยาง oversize 33คูณ12.5 R20 และใส่ปีกนกปรับองศาของ YONG สีแดงเท่ๆแบบนี้เพื่อรักษาสภาพยางไปดูที่งานด้านท้ายกันต่อเลย ด้านท้ายนั้นได้แต่งสติกเกอร์คาดเท่ๆเป็นคำว่า Ranger พร้อมครอบไฟท้ายดำและแผ่นปิดฝากระบะท้าย FORD และอักษร Ranger สีแดงเท่ๆแบบนี้ FC เลือกได้โทรเลย 094-946-9824 แล้วคุณจะได้รถเท่ๆไปขับค่ะ